ส่วนข่าวต่อมาที่นนทบุรีค่ะ ข่าวนี้เขามาขอความช่วยเหลือนะคะ มันมีลักษณะคือเป็นรูปปั้นรูปหล่อขององค์พระพิฆเนศ
ครับ
อา
ในมือเนี่ยมันจะต้องมีศัสตราวุธของเขาติดอยู่เนี่ยนะคะปรากฏว่ามีคนเร่ร่อนคุณผู้ชม
อ๋อ อา โอ้โฮ
มาเอาไป
อืม
เจ้าของเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าใครที่เห็นกล้องวงจรเนี้ยแล้วพอจะรู้หน่อยไหมว่าคนเอาไปเนี่ยเป็นใครช่วยบอกช่วยแจ้งกันหน่อยนะคะ อยากได้ศาสตราวุธของพระพิฆเนศคืนค่ะ
อุ๊ย
ไปแล้ว
ไปแล้วอะ
โอ้โฮเอาไปเลย แล้วของพวกเนี้ยมีคุณค่ากับจิตใจนะ
ถ
ครับ
ูก
ทำเป็นเล่นไป
ไม่ครบไม่ได้
เออ
จะไปเอาจากที่อื่นมาเสียบให้มันครบครบ
อืม
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่มาด้วยกันน่ะ
บางทีก็จะต้องอยู่คู่กับองค์นี้ อะไรแบบเนี้ยเนาะ
เนี่ยค่ะ
ครับ
เอาไปอะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ อายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีได้คุณผู้ชม ตัดผมรองทรงถอดเสื้อมาแต่กางเกงขาสั้นนะคะรองเท้าก็ไม่มาเนี่ยมาแต่กางเกงขาสั้นอย่างเดียวเลย
อืม
ลักษณะท่าทางก็อาจจะมีอาการป่วยทางจิตเวชนะคะ
อ้าว เหรอ
เดินท่าทางแปลกๆตรงเข้าไปที่องค์พระพิฆเนศที่อยู่หน้าอู่ซ่อมทำสีรถยนต์ย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เออ
แล้วก็สิ่งที่เอาไปเนี่ยคุณผู้ชมมันคือขอช้างขอสับช้างถ้าภาษาก็คือคชกุฎนะคะอยู่ที่ประกรณ์ขวาแล้วก็หนีไปเลย
อุ๊ย
นี่อยู่ริมถนนนะพอมันไม่ครบอ่ะ
อ๋อนี่เออ เนาะ ก็ถึงบอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบมันมีผลกับจิตใจจริง
จะ
ๆนะ
อ่ะถ้าสมมุติว่าเราจะ
ของที่อยู่มือขวาของท่านนะครับแล้วก็มี
ดำรงไว้ ไม่ครบแบบนี้นะคะเอาของ
อา
หัวกะโหลก
ใหม่มาใส่มันก็ไม่ใช่
หัวกะโหลกที่หายครับผม
เออ
มันมีโอกาสที่จะต้องแบบจะให้เอาออกไปทั้งหมดมันก็ไม่ก็กราบไหว้กันมา
อัดไว้เยอะครับ บุคคลในภาพลักษณะ
บางทีแบบว่าอยู่คู่กันมาแบบเป็นร้อยปี อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วซื้ออันใหม่มาใส่
เออ
อย่างเงี้ย
อยู่แล้วร้านดี
ก็ไม่ใส่เสื้อผ้า
มันไม่ได้ไง
อยู่แล้วร้านเฮงแบบนี้มันไม่ได้
อืม
เออใช่
นะคะ
ครับ
ๆ
เนี่ยคนที่ไปเห็นว่าข้าวของมันหายไปมันไม่ครบเนี่ยนะคะคือเจ้าของอู่ค่ะเหตุเกิดคือสี่ทุ่มวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมา
เออ
แต่เมื่อเช้าวันจันทร์เนี่ยมาเปิดร้านจัดของถวายเอาวันจันทร์มาหน่อยเริ่มเปิดสัปดาห์ ยืนอยู่หน้าองค์
แปลก ๆนะ
เอ๊ะ ทำไมโล่ง ๆ
มันอะไรอ่ะตอนแรกมันต้องอะไรก่อนเนาะแล้วก็เห็นเนี่ยแหละค่ะโคจกุฎสัตราวุธของพระพิฆเนศหายไปก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูเลยพบว่าคนก่อเหตุเนี่ยท่าทางเหมือนคนเร่ร่อนนะคะ
อืม
เป็นชายน่าจะวัยกลางคนน่ะ ผิวคล้ำใส่แค่บ็อกเซอร์ตัวเดียวรองเท้าไม่ใส่ ตัวท้วมๆครับผมท้วมๆหุ่นล่ำๆอะครับ ผมยาวๆหน่อยมีหนวด คิดว่าน่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าสติไม่ดีเดินมาแล้วก็เดินมาแล้วก็มาดูมันเนี้ยแล้วก็หยิบเคียวอะครับ ควานช้างที่แบบที่ควานช้างถือครับ อันเนี้ยไปแล้วก็เอากะโหลกไปครับ ใช่ ก็คือ เนี่ยครับแล้วก็เดินเดินไปทางนู้นเดินไปทางห้าแยกปากเกร็ดครับผมใช่ครับผม ก็คืออยากอยากได้คืนครับ เป็นของมีคุณค่าทางจิตใจของเป็นที่เคารพของคนที่นี่ครับผม
เออ เห็นไหม
เอาถามพอรู้ปุ๊บจะนอนไม่หลับเอานะข้าว
อืม
อืม
ของไม่ครบพะวักพะวงอะมันของเขาหายอ่ะ
ครับ
อืม
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทั้งตัวเขาเองทั้งคนในร้านอ่ะเขารบบูชากราบไหว้กันมานะคะก็โพสต์ลงโซเชียลค่ะ
ค่ะ
ใครรู้จักใครเห็นรูปพรรณสันฐานของผู้ชายคนก่อเหตุแล้วพอจะแจ้งเบาะแสได้บ้างไหมพอจะนำไปสู่การเอาคืนมาได้บ้างไหมแล้วก็ถ้าผู้ชายคนนี้พอจะได้ดูทีวีเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
เอามาคืนเขาเถอะ
เออ หรือว่า
เอาอย่างอื่นไหมอาหารหรือว่าอะไรอยากได้อะไร
ถ้าเอาถ้าเอาไปอะเนาะ ก็ต้องเอาไปขายต่อ อย่างงี้ไหม สมมุติไปขายต่อร้านอื่นที่รับซื้อ บางทีเขาไม่รู้ อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
อะ ก็อาจจะแจ้งเบาะแสได้เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะซื้อของโจรด้วยนะ
คือถ้าไปอยู่เดี่ยว ๆอาจจะมองไม่ออก
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยว
เออ
ร้านที่รับนะดูนะคะถ้าใครมีเนี่ยเอามาเอาไปขายแบบนี้เราก็ไม่คิดว่ามันจะดึงออกง่ายแบบนี้เนาะ
จะโดน ใช่
เออ
เออ
เขาก็คงไม่คิดหรอกว่า ใครจะมาดึงออกไป อะไรอย่างงี้ไง
เนาะ
นึกออกไหม
เออ แต่มันได้เกิดขึ้น้แล้วไง
โอ
ครับ
ขอให้ได้คืนนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ